โกวิลฟาร์มอีกแล้วเหรอแล้วแบบเดิมด้วยนะใช่ไหมเนี่ย
ฆาตกรเดิมนี่ใช่เลยเนี่ย
โอ้โห ผมว่าแก แกคงแบบไล่ฆ่าผม
เพราะว่า เราอยู่กันสี่คนในนี้นะ
ไล่ เอ๊ะไม่ใช่
เว้ย
โควินฟาร์มแต่ว่ามัน อ่าเลเทอร์เฟสเลเทอร์เฟสเลเทอร์เฟส ตัวที่คุณโรสเกลียดที่สุดในโลก
โอ้
มันเดินมาหาพวกเราเลยทันทีมี wallhack แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
ลุงวิ่งไปวิ่งไปก็หันหลังกลับไปทำไมเรา หน้า
กุญแจผมเอาทิ้งไว้ตรงมุมมุมของอ่าเล้าหมูนะ โอเคนะตรงมุมเลยหลังต้นไม้เล้าหมู
เฮ้ยมันเห็นได้ไงมันบั๊กอ่ะ
เฮ้ยเจอโทเทม เฮกเปล่าวะเดี๋ยวเช็คก่อน
เฮ้ยมัน warp อ่ะ
โอเคเฮกเฮก ฆาตกรใช้โปรใช้โปร warp ด้วยวะนะ
มัน warp อ่ะโอ้โห
ฆาตกร warp ใช่ไหม
เออ
เออ ping นะฆาตกร ping มาแขวนตรงนี้ด้วย
เถื่อนว่ะ
โอเคเลยไอ้หนุ่ม
ไม่ค่อยชอบด่านนี้มันโล่ง
ก็นั่นแหละ ผมก็ไม่ชอบ
เขามาหาโรถ
โอเคผมไปดึงคุณ คุณเจมส์ได้เลยเนาะ
มันกลับมากลับมา
กลับไปเหรอ
สุดท้ายก็แคมป์เหรอวะ
แคมป์เหรอ
เออ เฮ้อ
เฮ้ย เปิดมาอย่างนี้ยังแคมป์อีกเหรอ
โอ้ warp warp โอ้โห warp ได้ได้ได้
ไอ้ลุงช่วยไอ้ลุงช่วย
เดี๋ยวจะวิ่งไปไหนได้เนี่ย
กลับไป
ลุง ลุง
เฮ้ยทำไมฆาตกรมันว้าแปลกๆวะ
เออมัน warp อะ
โอ้มันไล่คุณรุด ฮิวเลยคุณเจมส์
แป๊บนึง
ได้ยินเสียงพับไม้เนี่ยชัดเจน เรียบร้อย
กินด้วยดิ กินด้วยดิ
มันไล่ขึ้นเรื่อยใครวะน่ะ โอ้โหคุณเจมมาปั่นได้นะ เครื่องอยู่ข้างหน้าเนี่ย หุย
ไหนอะ
ไฟฉายนั่นไง เห็นป่ะน่ะ
กลางโล่งเลยนะ
แต่ข้างหลังมีมีไอ้นี่ มีแมส น่าจะมีไม้อยู่
หา
อ๋อบานประตู
เจ๊ว่าคุณแจ็คเอากล่องนี่ไปได้ไหมแจ็คว่าเจมส์ต้องล้มแน่เลย
กล่องไหนเหรอของซ่อมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอไออ๋อคุณแจ็คเล่นไฟฉายนี่เออ
ใช่ใช่ไฟฉายผมเปิดเจอไฟฉาย
โอเค
ผมสาย
ไม่
สาดหน้าไง
อืมนึกว่าจะเป็นสายแบบปั่นป่วนถอนเสา
ผมชอบ โอ้ยคุณรถโดน มันโล่งจริงๆนะ มันโล่งแบบมันโล่งจริงๆนะ
เออโล่งไป จุดไอ้ตรงนู้นกับไอ้ตรงเนี้ยมันห่างกันเกินไป
เออ คือแบบถ้าแบบเล่นเล่นเชนซอนี่คือได้เปรียบเลยนะ เฮ้ย ไอ้บ้า คุณเจมส์
<laughs>
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ซ่อม ซ่อมเครื่องปั่นไฟเหรอฆาตกรดักแป้งเลยอะ
โอ้โหยังจะโดนโอตีของตกด้วย
อ๋อ ตีของตกมาเหรอ
โอ้โห
ชิบหาย โอ้โห เอาว่ะ อย่าแคมป์ก็พอละ ขอร้อง เฮ้ย หา หาไอ้นี่ไม่เจอ อุ้ย หาไอ้นี่ไม่เจอเหรอ ไม้ใต้ดินอ่ะ
มาตรงไหนบอกด้วย
มันไป มันไปทาง เอ่อ
อืมหารถใช่
คุณโรสป่ะ คุณโรสปั่นหรือ คุณโรสเดิน เออ นั่งลงอ่ะ คนนั่งลงเมื่อกี้
เนี่ยยืน
โดนไล่ โอ้โห
อื้อหือล้มไม้ด้วย
คุณเจมส์ดึงได้ครับ ดึงได้ ดึงได้
โอเคเพิ่ง
มีบาร์บีคิว
เดี๋ยวผมรีบหนี มันน่าจะกลับมาแน่ ไป เราต่างคนต่างหนีดีกว่า มันน่าจะมาแหละ
ตรงไปหาเลยน่ะสองคน
โอเค หนีแล้ว หนีแล้ว ไล่ผมปะวะ
<laughs> มันคงคาดไม่ถึงหรอกว่าจะมีคนอยู่ตรงใกล้เครื่องที่เสร็จมันคาดถึงว่ะ
<laughs> แสดงว่าเข็มขัดไม่สั้น อุ้ย
อู้ทุเรศว่ะ
ที่
ใต้ดินจ้า
ที่เดียวใกล้ๆที่ ที่ผมไอ้นี่เลยเลย ล้มเลย เบสเมนต์เลยใช่ไหม
เออ
ขอไม่แคมป์ก็พอแล้ว อย่าไปแคมป์เลย
เรียกว่ามันแคมป์อะ
ไม่แคมป์ไม่แคมป์ขึ้นมาแล้ว ไปทางนู้นอ่ะ ทางคุณโรสที่โดนแขวนเมื่อกี้
อ่ะไม่เห็นได้ยินเสียงหัวใจเลย
เฮ้ยกลับมา โหไอ้โง่เอ้ย แคมป์ ไอ้โง่ ไล่ผมเอ้ย กลับไปว่ะแคมป์คุณโรสมีโบโล่ใช่ไหม
มี
ผมว่าความหวังเดียวคือคุณโรสแล้วแหละ ใช่ไหมวะ
อ้าว อ๋อมันอยู่ข้างหลัง โอ้โหย
อะไรของมึงวะ
ไม่ไล่รถด้วย
แชมป์ไง
มึงนะมึงนะ มึงนะเล่นอย่างนี้นะ โอ้โหอะไรวะ คุณเจมส์ตายฟรีเลยอ่ะ ใครใครใครพังตัวเต็ม
ให้เจมส์เอ้ยไม่ใช่
ลุงบิวมั้ง
ออกออกท่อไปเลยให้มันไม่ต้องไปยื้ออะไรอะออกท่อให้มันดูไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมฮิวก่อน มันต้องปั่นอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ มันต้องปั่นอีกเครื่องหนึ่งให้เสร็จ
เออนั่นแหละ
ไอ้ลุงเนี่ยไอ้ลุงเดี๋ยวไม่เป็นไรไอ้ลุงมันช่วยมันช่วยดีอยู่ พามลงด้วย
อืม
โคตรเกลียดเลยว่ะโคตรเกลียดเลยว่ะ เล่นอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้นะ คุณรถปั่นอยู่ไหม
ไม่โดนไล่อยู่
รถวิ่งไล่ดี
เอาเหรอ โดนโดนไล่เหรอ โอเคคุณรถเฟส แรก เหมือนผมเลยโอเค เครื่องไหนวะ
รถเล่นอยู่แล้วหมูอ่ะ
เครื่องอยู่ไหนวะเครื่องอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่ข้างหลังเจอแล้ว เดี๋ยวผมปั่นกับไอ้ลุง โหไปบ้าน
ไม่ไล่ละ เลิกไล่
น่าจะได้อยู่นะ
ไอ้ลุง นั่นไงนั่นไงโยนขี้กูนี่ไง โยนขี้กูนี่ไงมึงนี่ไง โอ้ยลุง แว้นมาดิแว้นมา โดดข้ามมาแล้วมันยังตีข้ามกำแพงมาอีกเหรอโกงนะเนี่ย โคตรโกงเลยว่ะ
ไม่ปั่นด้วยนะ
คุณรถคุณรถ ไม้หมูเล่นยังโอ้เล่นแล้ว
ไอ้หมูเล่นแล้ว
โอ้ย มันมีนี่ปะ ทั้งหมดอะ ไม่มีเนาะ
ไม่มี มันไม่เคยข้ามให้รถดู
ไม่มีไม่มี โอเคน่าจะกลับไปดูเครื่องคุณรถอะ
โห เครื่องที่คุณแจ็คปั่นก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาดูไหมเนี่ย
น่าจะไปอ่ะ เดี๋ยว ผมทิ้งไฟฉายแล้วแหละ มาวะวะโอเค
ไปเครื่องเสร็จ
ไปเครื่องไอ้ลุงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคุณรถแอบไว้ก่อนนะผมจะไปเอากุญแจ
เจ้าคุณลุงมันเล่นโง่มากเลยไม่ต้องปล่อยหรอก
โอ้โห ล้มเลยเหรอ
ก็
ไม่มันแอบโง่โง่อะมันแอบหลังประตูอะ
ก็ ก็อยู่ในบ้าน
ตรงไหนวะเออตรงนี้นี่ เอ้า อ๋อตรงนู้น
ออกเลย
หลง
ออกเลยคนแจ็คออกเลยออกเลย ไม่เจ๊
ทิ้งไปเลยเหรอ
มันมีบาร์บีคิว มันต้องเห็นรถก่อนหรือไม่ก็คุณแจ็คอะ มันจะต้องตามล่าใครสักคนก่อน
รถอยู่ตรงไหนอะ
หารถมาหารถ รถอยู่ข้างบ้านเต๋าแต่อยู่แมสแมสข้างบ้านเต๋าหาไม่เจอหรอกมั้ง
อ๋อนู่นนู่นไปทางคุณรถใช่ไหม
ใช่ไม่เจอกลับไปแล้ว
ไม่ต้องช่วย
เออ มามาหาผมมาหาผม โอ้ชิบหายแล้ว ล้ม โอ้โหกุญแจหล่น
แจ็คอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่าคุณรถมาบ้านลูกเต๋ามากุญแจเร็ว
เปิดเลยอันที่จริงคุณแจ็คน่าจะเปิดไปเลย
ไม่ไม่คุณรถจะตายเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่ไหนอะ
มันวนใน
ไหนบ้านลูกเต๋าตรงไหนวะ
ตรงตรงหน้าต่างเออ ตรงหน้าต่าง
หยิบกุญแจก่อนได้ไหม
ไม่เห็นมีเลย
ไม่ไม่มันอยู่ตรงหน้าตู้หน้าตู้แถวแถวหน้าตู้อ่ะมันหล่น มันหล่นแบบว่า
อ๋อโอเค
เปิดเลยเปิดเลย
เห็นแล้ว
ยังยังยังผมหิวอยู่ เฮ้ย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  เปิดเลยคุณรถเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย เปิดเลยอย่าไปปานีมัน
โทษทีแล้วลุง
มันแคมป์ป่ะคุณเจมส์ดูให้หน่อย แคมป์ป่ะ
มันแคมป์ครับแคมป์แคมป์แคมป์สุดๆเลย
โอ้โห
ฮ่า